ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาพละศึกษานะคะ ซึ่ง ในรายวิชาพละศึกษานะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเล่นเกมเบตเตอร์เลตก่อนนะคะ ซึ่งคุณครูได้ให้ใบงานนักเรียนไปนะคะ และเราจะมาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะ และคุณครูก็มีตัวอย่างนะคะในการเล่นเกมเบตเตอร์เลตนะคะ มานำเสนอให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เพื่อที่จะทำใบงานนั่นเองนะคะ สำหรับใบงานนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างใบงานที่คุณครูได้จะทำให้นักเรียนนะคะ และเราจะมาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะว่าที่คุณครูได้ให้ใบงานไปนะคะ จะตอบ อะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันซิว่า เกมเบ็ดเตล็ดนะคะ ที่คุณครูได้นำเสนอไปมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง1นะคะก็จะมีเก้าอี้ดนตรีนะคะ2จะมีเรือบกนะคะ และ3นะคะจะมีการวิ่งกระสอบนั่นเอง ค่ะสำหรับเก้าอี้ดนตรีนะคะ จะมีวิธีการเล่นดังต่อไปนี้ค่ะ และมีอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการเล่นดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีเก้าอี้นะคะที่น้อยกว่าจำนวนคนนะคะ1ตัวค่ะ ถ้านักเรียน มีการเล่นนะคะอยู่5คนนะคะเก้าอี้ก็จะต้องมีอยู่แค่4ตัวเท่านั้นนะคะ และสำหรับต่อมาก็คือเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงก็ไว้เพื่อจะเปิดเพลงนะคะ เพิ่มความสนุกสนานนะคะ เมื่อเวลาเราเล่นนะคะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ1เลย วางเก้าอี้เป็นรูปวงกลมนะคะ ให้คนนะคะเดินรอบๆ พอเพลงหยุดนะคะ ให้หยุดเดินแล้วก็ นั่งลงที่เก้าอี้นะคะ และใครนะคะไม่ได้นั่งลงที่เก้าอี้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนออกจากเกมนั้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ต้องเอาเก้าอี้ออก1ตัวนะคะ เพื่อที่จะให้น้อยกว่าจำนวนคนที่จะเล่นนะคะ และก็เล่นไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลือ1คนค่ะ นั่นก็คือผู้ชนะนั่นเอง สำหรับการเล่นเรือบกนะคะ วิธีการเล่นก็จะง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ และไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มีแค่ผู้เล่นก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ1เลย แบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่ายให้เท่าๆกันนะคะ และ2นะคะ ทั้ง2ฝ่ายนะคะ ต้องนั่งเข้าแถวต่อกันนะคะ เป็น2แถวค่ะ ห่างกันพอสมควรนะคะ โดยให้คนแรกของแถวอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ และ3นะคะ คนที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ ใช้ขาลัด ใช้ขานะคะมาวางไว้ที่ข้างหน้าตัวของคนที่อยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะรัดนะคะ ให้เป็น ทีมเดียวกันนั่นเอง และก็ต่อมา 4 นะคะ เมื่อกรรมการให้สัญญาณเริ่มแข่งขันนะคะ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะต้อง กระเถิบตัวไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดนะคะ และไม่ให้ขานะคะหลุดออกจากเอวคนข้างหน้านะคะ และฝ่ายใดไปถึงเส้นชัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ และคุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนได้รับชมนะคะ ต่อไปนี้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะคือการวิ่งกระสอบนั่นเอง โดยวิธีเล่นนะคะ ก็ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้แก่ กระสอบนะคะ ทีมละ1ใบเท่านั้นค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะ วางกระสอบไว้หลังเส้นเริ่มนะคะ ผู้เล่นยืนเตรียมพร้อมในท่าวิธีการเล่นนะคะ และ 2 เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มเล่นนะคะ ให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ รีบสวมกระสอบนะคะ และใช้มือ ที่ จับที่ปากกระสอบแล้วให้วิ่งหรือกระโดดไปที่เส้นชัยค่ะ ต่อมาและผู้เล่นคนใดคนหนึ่งถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง โดยการเล่นนะคะก็จะผลัดกันนะคะ โดยที่ถ้ามีทีมอยู่ 4 คนนะคะ ก็จะผลัดกันเล่นจนคนสุดท้ายไปถึงเส้นชัยก็จะถือว่าชนะค่ะ บางครั้งอาจจะเป็นการแข่งขันวิ่งอ้อมหลักค่ะ เช่น วิ่งกระสอบไปด้วยแล้วก็วิ่งอ้อมหลักกลับมาหา หรือจะเป็นการกลับมาเข้าเส้นชัยณจุดเริ่มต้นก็ได้ค่ะ โดยที่คุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนได้รับชมนะคะ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ